สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี วันนี้มาเจียวไข่ นะครับ เจียวไข่ใส่กุ้งสดใส่ ผักตำลึงนะครับ นี่ กำลังแกะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต้มกุ้งสดเรียบร้อยนี่ ต้มเรียบร้อยแล้วก็มาแกะแกะเดี๋ยวจะเอาผสมกับไข่เจียวนะครับ จะเป็นเมนู ไข่เจียว กุ้งใส่ผัก ตำลึงนะครับ โอเคเดี๋ยวคอยดูนะครับ ตั้งกระทะ ให้เดือด เดี๋ยวจะเอาไข่ลงก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยผักตำลึงกับกุ้งสดนะครับ ปรุงเรียบร้อย ปรุงเรียบร้อยครับ ไข่หกฟองนะครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆข้าวสวยก็กำลัง หุงอยู่นะครับเมนูวันนี้คือไข่เจียวกุ้งใส่ผักตำลึงนะครับ รอดูนะครับ นะครับ เราจะเห็นกุ้งเห็น ผักเห็นลูกโดดด้วยนะครับ มีกุ้งมีผักตำลึง อาหาร คลีนนะครับ เพื่อสุขภาพเพื่อสุขภาพ จะเป็นแผ่นไหม คอยดู หอมขึ้นมาแล้วนะครับหอมขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเราแบ่งครึ่งดีกว่าแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง จะได้ง่าย ต่อการพลิก ต่อการกลับ นะครับ ให้แบ่งไหมให้แบ่งไหม ให้แบ่งไหม เราจะได้ กลับง่ายๆนะครับ ปรับไฟนิดนึงไฟแรง เดี๋ยวไหม้ก่อนสุก อ่าไปเรื่อยๆนะครับ เหลืองสวย นะแบ่งไปเลยแบ่งไปก่อน ซีกนี้ก่อนเอาซีกนี้ลงก่อน อืม ซีกนี้ลงก่อนนะครับ อืม อ่ะซีกนี้ ตามด้วยซีกนี้อืม อ่าก็จะเป็นไข่เจียว ไข่เจียว กุ้งใส่ผักตำลึงนะครับอืม เหลืองหอมเลยนะครับกินกับข้าวสวยร้อนๆข้าวสวยก็กำลังทอดกำลัง หุงอยู่นะครับข้าวสวยกำลังหุงอยู่นะครับไม่ใช่ทอดเออไข่เจียวทอดสวยงามนะครับ มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแลงนำกัน ข้าวสวยร้อนๆ กับน้ำพริกแล้วก็ไข่เจียวกุ้งใส่ผักตำลึงอาหารคลีนครับผม ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ อ่ะก็จะออกมาประมาณนี้นะครับไข่เจียวกุ้งสด ใส่ ยอดตำลึงนะครับ ผักปลอดสารพิษนะครับ นี่ อ่ะข้าวก็ดีดแล้วนะครับ อืม มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆกันครับ ประมาณนี้ครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ